สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันพฤหัสที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันวาทีร้อยตรีหญิงปัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันมั่ง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นจะเห็นว่ามีร่องมรสุมยังคงพัดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ และก็จากภาพใต้ดาวเทียมฮิมาวริจะเห็นว่าภาคใต้ตอนบนวันนี้เมฆค่อนข้างหนาแน่นในส่วนของภาคใต้ตอนล่างจะมีเมฆค่อนข้างน้อยค่ะ และก็จากเรดาร์ชุมพรเช้านี้นะคะพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรค่ะ จากเรดาร์สทิงพระนะคะพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางเหมือนกันค่ะแต่เล็กน้อยมากนะคะอยู่ทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และก็กลุ่มฝนฟ้าคะนองในอ่าวไทยตอนล่างนะคะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวันวัดได้ สามสิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีและอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสที่สนามบินหาดใหญ่จังหวัด Songkhla เราค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้พบว่ามีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางวัดฝนมากสุดได้ที่อำเภอหนองจิกค่ะจังหวัดปัตตานีวัดได้ สามสิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออกค่ะช่วงนี้นะคะยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยทำให้นะคะยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และก็มีฝนหนักได้บางแห่งส่วนมากอยู่ทางตอนบนของภาคค่ะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะคะประจวบชุมพรสุราษฎร์และนครศรีธรรมราชจะมีฝนได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสมีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุด จะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง สำหรับคลื่นลมค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ขึ้นไปนะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มีคลื่นทางฝั่งสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีคลื่นห่างฝั่ง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะในส่วนของบริเวณฝนฟ้าคะนองและคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรได้ดังนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะให้ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คาดหมายภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะสำหรับภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะคะจะมีฝนนะคะในช่วงของวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบ ร้อยละหกสิบของพื้นที่และก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะจะมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบ ค่ะจะมีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และก็ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ นะคะจะมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งออกวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง